แต่ทุกวันนี้คีย์มันคืออะไรรู้ไหม
อ่า เออ
เราเป็นต่อมหาศาลแต่เพื่อไทยเอาอำนาจต่อรองไปให้ฝั่งนู้นใช่แต่ถ้าเกิดเพื่อไทยบอกว่าเราไม่ไป
อ๋อ ไปฝากเขา เออ
เราถือสัจจะที่เราให้กับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นคุณจะบอกว่าประเทศชาติเป็นยังไงเราไม่รู้แต่เราทรยศหักหลังประชาชนไม่ได้
อืม อืม
เราต้องอยู่แบบนี้โดยไม่รวมกับสองลุงเนี่ย
อืมอืม
เขาไม่มีอำนาจต่อรองอะไรเลย
อืมอืมอืม
เขาเนี่ยจะคลานเข้ามาต่อรองเอง
เขาต้องการเข้ามา
ตามมาต่อรองเองซึ่งจริงๆตอนแรกเนี่ยถ้าเพื่อไทยไม่แกว่งนะผมจะบอกว่าตั้งแต่ตอนแรก
อืม
ที่ ประกาศผลเลือกตั้ง
ครับครับ
แล้วตอนนี้ภูมิใจไทยบอกว่าไม่รวมไม่รวมแต่วันนั้นน่ะลองไปถามจริงๆถ้าเกิดเขาพูดความจริงกันนะ
เออเออ อ่า
ภูมิใจไทยอ่ะโทรจนโทรศัพท์แทบไหม้อ่ะต่อสายหาก้าวไกลอ่ะ
จริงปะ
ตั้งแต่วันแรก
เหรอเออ
ถ้าเกิดถามเขาเขาอาจจะบอกไม่รู้ถ้าเกิดเขาจะโกหกเขาก็บอกว่าไม่มี
เออ โอเค
แต่ว่าถ้าเกิดไม่โกหกอ่ะ ต่อมาแทบไม่แต่ว่าทางก้าวไกลก็เข้าใจว่าระบบก็ต้องเป็นระบบแล้วเขาก็มองว่าเป็นฝ่ายค้าน
อืม
ที่มีน้ำหนักประมาณหนึ่งแล้วแล้วเขาใช้312เสียงเนี่ยเป็นฝ่ายรัฐบาลที่มีเสถียรภาพแล้วฝ่ายค้านก็มีน้ำหนักเพียงพอเขาเลยไม่เอา
อืม อืม อืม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  อืม มีคนเล่าให้ฟัง
ไม่ขอเล่าให้ฟัง
ถ้าเป็นแบบนี้
มันไม่ใช่มันเป็นแฟกต์ที่รู้จากทั้งสองฝ่ายแหละ
โอเค